เป็นแอนิเมชันที่ชื่อโคตรจะโรแมนติกเลย แต่ชื่อเมะเรื่องเนี้ยพูดได้แค่ว่าเป็นแอนิเมชันหากไปพูดกับสาวคนไหนนะว่า ถ้าเธอนอนไม่หลับอะไปนับดาวกันไหม ผมคิดว่าผมติดคุกแน่ๆ สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชันถ้าเธอนอนไม่หลับไปนับดาวกันไหมแปดเต็มสิบบวกแนะนำครับ ไม่มี spoil หาดูได้ทาง YouTube ครับ พิมพ์ชื่อนี่ไปเลย เนี่ยขึ้นมาแล้ว บอกก่อนเลยว่านอกจากชื่อเรื่องแล้วเนี่ย หน้าปกอะไรผมรู้สึกว่ามันไม่มีแรงดึงดูดเลยเว้ยเฮ้ย แต่พอคิดว่าจะทำ challenge แอนิเมชันเกี่ยวกับความรักเนี่ย ผมเลย อ่ะ จับใส่เข้ามา แล้วก็รีวิวตามความเป็นจริงครับ ตอนแรกเนี่ยกะจะใส่เต็มเลย ง้างมาแล้วอ่ะ ง้างมาแล้วว่า เฮ้ย มันต้องมีสักเรื่องที่ที่ผมต้องเชือดทิ้งได้ดิแอนิเมชันแนวความรักอ่ะ แต่ไม่ใช่สำหรับเรื่องนี้ครับ รีวิวโดยรวม โดยภายนอก เนื้อใน จริงๆนะ มันดูธรรมดามาก มันดูเหมือนไม่มีอะไรมาก แต่มันก็เป็นแอนิเมชันแนวความรักดีๆเรื่องหนึ่ง ที่เนื้อหาไม่ได้ยัดเยียด มันค่อยๆเล่าให้คุณซึมซับหลายๆสิ่งหลายอย่าง จากตัวละครจากงานภาพ และ บรรยากาศของคนธรรมดา ที่ไม่ใช่เป็นดาวโรงเรียนเป็นไอดอลเป็นอะไรที่วิเศษวิโสเหมือนแอนิเมชันเรื่องอื่นๆอ่ะ มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมเข้าถึงมันอ่ะ ได้ง่ายมาก และผมก็คิดนะว่า เออว่ะ บางครั้งเนี่ย ไอ้ความธรรมดาแบบเนี้ย มันก็ดีเหมือนกัน รีวิวตอบข้อนะครับ เริ่มจากข้อดีก่อนเลย สิ่งที่ผมชอบที่สุด บทครับ เป็นบทที่เรียบง่ายมาก เข้าใจง่ายมาก ถึงจะไม่พิเศษ แต่มันก็สามารถทำให้ผมรู้สึกว่า ผมอินกับมันจนถึงที่สุดได้อะถึงแรกๆ มันจะเอาแค่บางอย่างที่สองตัวละครเนี่ยเหมือนกันมานำเสนอเว้ย แต่พอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนจบปุ๊บ ผมร้องว้าวเลย จากธรรมดาสู่ความพิเศษ มันเหมือนดอกไม้ครับ คุณปลูกวันเดียวเนี่ย มันไม่สามารถเติบโตและเบ่งบานได้เลย มันต้องใช้เวลา ต้องใช้การดูแล ต้องใช้ความเอาใจใส่ ต้องใช้ความรู้บางสิ่งบางอย่างที่ คอย support ไอ้ดอกไม้ดอกเนี้ย ให้เติบโตและเบ่งบานให้ได้อะ มันก็เหมือนผู้คนรอบข้างตัวพระเอกนางเอก เหมือนสิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวพระเอกนางเอก เหมือน challenge ภารกิจบางอย่างที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยต้องร่วมมือกันทำเพื่อให้ผลลัพธ์อ่ะมันเบ่งบานขึ้นมา แล้วให้ผลลัพธ์ของสิ่งที่เบ่งบานนั้นอ่ะ มาเติมเต็มความรู้สึกของทั้งสอง ที่ค่อยๆประคับประคองไอ้สิ่งเนี้ย จนมันมาถึงจุดจุดนี้ได้อ่ะ งานภาพผมบอกเลยนะว่าผมรู้สึกเฉยๆ แต่ มันกลับเป็นความรู้สึกเฉยๆที่ผมให้ไปทางที่ชอบดีกว่าวะเพราะว่าอะไรรู้ปะถึงมันจะดูแบบเป็นงานภาพมาตรฐานเว้ยไม่ได้สวยโดดเด่นสวยชิโดชิเดะอะไรมาก เหมือนโอชิโนโกะอ่ะมันไม่ขนาดนั้นเว้ยแต่ ตั้งแต่ตอนหนึ่งยันตอนที่สิบสามเนี่ย รู้ไหม ผมไม่เคยเห็นงานเผาในเรื่องนี้เลยเว้ย นั่นหมายความว่าเขารู้ว่าเขาไม่ต้องพยายามถึงขนาดนั้นเว้ย เอาแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับเรื่องนี้ ไม่ต้องฝืนให้มันดูเป็นแอนิเมชันที่พิเศษ เหนือกว่าเรื่องอื่น เอาแค่ด้านเนื้อเรื่องเข้าชน ประคองให้มันเนี่ยเป็นมาตรฐานแบบเนี้ยตั้งแต่ตอนที่หนึ่งยันตอนสุดท้ายได้ก็โอเคแล้ว แล้วก็จะมีมุมภาพบางมุมที่ผมรู้สึกว่า เออเขาสื่ออารมณ์ได้ดี หรือบางมุมที่ผมรู้สึกว่าแอบเล่นใหญ่จัดความพิเศษไปแบบสุดๆ อย่างเช่นตอนแรกที่พระเอกกับนางเอกเจอกัน มันเลยทำให้งานภาพตรงเนี้ย ถึงจะดูแบบเป็นมาตรฐานนะ มันก็ไม่ได้ดูว่าน่าเบื่อเกินไปเว้ย ดีไซน์ตัวละครไอ้ส่วนเนี้ย ผมมันเฉยจริงๆแล้ว ทุกตัวละคร ผมรู้สึกว่า ค่อนข้างจะเฉยมากแบบเฉยสุดๆไปเลยอะบางตัวละครเนี่ยอาจจะค่อนไปทางที่ไม่ชอบด้วยซ้ำอะในการดีไซน์ของเขานะ เพราะว่ามันไม่น่าจดจำเลยเว้ย ผมคิดว่าเรื่องเนี้ย ผ่านไปสักปีหนึ่งอะเผลอๆอะผมก็ลืมแล้วว่าไอ้ตัวละครหน้าตาแบบเนี้ยมาจากเรื่องเนี้ย อ๋อขอโทษครับ มีแค่รุ่นพี่คนเนี้ยคนเดียวที่ผมรู้สึกว่า สุดยอดที่สุดแล้ว แล้ว character นิสัยก็น่าจดจำมากด้วยนะ เฉยๆต่อมาคือเพลงดนตรีประกอบ sound ประกอบ เพลงเปิดเพลงปิด เพราะไหม มันก็ฟังเพราะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ติดหูแล้วรู้สึกว่าอยากหาฟังต่อหลายๆรอบอะมันไม่เหมือนเพลงไอดอลเลยคืออันนี้ยังฟังไม่เบื่อเลย ต่อไปถึงส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบนะ คือส่วนที่หักคะแนนเต็มๆเลย นั่นคือส่วนต้นเรื่องของเรื่องนี้ครับ ผมบอกเลยว่าตอนหนึ่งสองสามสี่ประมาณเนี้ยช่วงเนี้ย ผมค่อนข้างจะเฉยๆนะ มันไม่ได้มีความรู้สึกว่า เออพิเศษเหมือนเรื่องอื่นๆ หรือน่าสนใจกว่าเรื่องอื่นเลยอะช่วงแรกๆอะเฉย แล้วเฉยแบบแห้งๆด้วย แบบไหนรู้ป่ะ แบบที่ผมเนี่ยอาจจะเดินออกไปจากห้องผมเนี่ยก็อาจจะเจอคนรักแบบพระเอกนางเอกเนี่ยเต็มหน้าปากซอยผมเลย แต่ตอนห้าขึ้นไปเนี่ย ไม่ใช่แล้ว สรุปคือ มันคือแอนิเมชันที่เล่าเรื่องความรักของคนธรรมดาสองคน ที่ตอนแรกอาจจะดูเฉยๆเบื่อๆหรือไม่ได้โดนใจคุณมาก แต่พอไปสักพักไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ดอกไม้ที่แบบค่อยๆโตอ่ะก็ค่อยๆเบ่งบานจนมันแบบ สุกสกาวสดใสงดงาม โอเคครับ ถ้าหากใครอยากดูนะ เนี่ยพิมพ์ชื่อไปเลย คุณเจอแล้วใน YouTube อ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ บาย